สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel ในวันนี้ผมจะมาทดลองเล่น demo ของ Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake เริ่มต้นขึ้นมา Capcom Presents
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
วันที่ สามสิบ กันยาปี หนึ่ง เก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
เป็นวันที่ผมไม่ลืมเลย ผมเริ่มต้นอาชีพตำรวจวัน แรกแต่มันก็จบลงเพราะ
Cop inside me died that day.
อาวุธชีวภาพของบริษัท Umbrella
And that night Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
สุดท้ายเราต้องระเบิดเมืองทิ้ง ไป
Somehow I made it out,
ผมรอด มาได้แต่คนอื่นไม่
but too many others weren't so lucky.
จากนั้นผมก็ได้รับคำเชิญให้เป็นเจ้า หน้าที่พิเศษของทำเนียบ
I was asked
ขาว
to join a top-secret government program.
ผมไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าเงินเดือนมันสูง
Not that I had a choice. The training,
เราถูกส่งไปฝึกอย่างหนัก
punishing missions, nearly killed me.
ฝึกการดวลมีด นี่เฮ้ย
But at least I kept my mind off everything.
ชึกโอะ เกือบตาย
If I could just forget what happened that night. The pain,
ผมไม่ลืมเหตุการณ์ในวันนั้นเลย
even for a second.
วันที่ผม ต้องปล่อยมือจากเธอ
This time, it can be different.
เอดา ผมทำ พลาดผมสูญเสียเธอไป
It has to.
แต่ผมจะไม่ทำพลาดอีก ไม่มีวัน นี่ก็คือภารกิจพิเศษของเรา ลูกสาวของประธานาธิบดี ชื่อว่าแอชลีย์ถูกจับตัวไป เราจึงมาตามหาเธอพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิเศษคนอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครตามเรามาเลยนะ มีบ้านแต่เข้าไม่ได้ ทำไมมันมืดเปลี่ยวน่ากลัวขนาดนี้ล่ะ มีป้ายบอกทาง กราฟิกสวยมากครับ น่ากลัวมากๆเลย อันนี้เป็นการกดย่อง อันนี้เป็นวิ่ง ขอลองปุ่มก่อนนะ ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ ทำไมยิงปืนไม่ได้ เดินตามทางมาเรื่อยๆ อ่า เขาสอนเรากด อาร์ หนึ่ง แล้วก็จะวิ่ง
How far could he have gone?
ตอนนี้เข้ามาถึง เฮ้ย เจอซากอะไรอยู่ เป็นซากของกวางนะครับ ดูเหมือนคนแถวนี้จะชอบกินลาบเลือดกัน เดินทางกันต่อ ฝ่าแนวต้นไม้ที่รกชัดเข้าไป สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้าง นี้กดก้มลง ลอดเข้ามา ตอนนี้เจอบ้านคนแล้ว ในที่สุดเราก็เจออารยธรรม เข้าไปถามทางเขาหน่อยดีกว่า จะเข้าไปดีไหม แต่ก็เข้าไปแหละ ไม่รู้จะเข้าไปที่ไหนละ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้าง เงียบไม่มีใครตอบเราเลย
Anyone home?
สงสัยจะไม่มีคนอยู่ ลองเข้าห้องนี้ดูสิ ก็ไม่มีใคร เจออะไรวางอยู่ หยิบขึ้นมา ดูเหมือนจะเป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างใช้ไม้ทำขึ้นมาโหยเปื้อนเลือดด้วย ลองพลิกมาข้างหลัง มีภาษาอะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นภาษาสเปนมั้ง เขียนว่าการพิพากษาใกล้จะมาถึง มันแปลว่าอะไรกันนะ แล้วเราก็ออกประตูห้องนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะ ทำไมมันเปลี่ยวขนาดนี้ล่ะ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านบ้างหรือเปล่า เดินมาเจอประตูอีกบ้าน เราก็มีคำเขียนเอาไว้ที่ผนัง แต่เราแปลไม่ออก ประตูนี้เปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจนะครับ เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย อ่า มีทางขวา ลองเข้าไปดูซิ กดเปิดประตู อุยจอยสั่นหนักมากอะ ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่เลย อุ้ย เอ้า มีคนอยู่นี่นา ตาแดงเชียว มีคนอยู่ทำไมพี่ไม่ขานตอบผม
Uh, sorry
ผมขอโทษนะที่บุกรุกเข้าไปในบ้านของคุณ คือ ผมมาตามหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง คุณพอเห็นเขาบ้างหรือเปล่า
Busco a un polícia. Vino aqui?
แต่คุณลุงก็ไม่ตอบอะไร เอ๊ะ หรือเขาจะหูหนวก อะเจออะไรหล่นอยู่ที่พื้น เป็นตราตำรวจ ฮะเปื้อนเลือดด้วย นี่มัน อุ้ยลุงก็เข้ามาโจมตีเรา อุ้ย โอ้ย ป้องกันตัวทัน เฮ้ย อย่า นี่ เตะก้านคอเข้าให้ เป็นไงล่ะ คอเอียงเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด เฮ้ย มีกุญแจหล่นออกมา หยิบขึ้นมา
Good.
ดูหม้อทำอาหาร โอ้โห ไม่น่ากินเลย
That stinks.
สงสัยจะสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่เจ้าเดียวกับภาคเจ็ด อาหารหน้าตาเขียวๆไม่น่ากินเหมือนกัน หยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา เจ้าหน้าที่ชื่อ มาริโอ เฟอร์นันเดส คาสตาโน ถูก ไม่รอดซะแล้ว แล้วเราก็เอากุญแจมาไข เปิดประตูได้แล้ว ในนี้มืดมาก เปิดไฟฉาย เจอเครื่องรางแบบเดียวกับที่เราเจออันแรกนั่นเลย เฮ้ย เรารีบวิ่งตามเสียงลงมา เฮ้ย นายยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า เราก็เจอมีศพนอนอยู่บนโต๊ะ แล้วเราก็เปิดผ้าม่านออก จะมีอะไรอยู่ข้างใน เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะเฮ้ย อย่าเข้าไป เราก็ส่องไฟฉายไปรอบๆอ่ะเจอแล้วคุณตำรวจ เฮ้ย นายเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห ดูเหมือนจะเป็นโรคตาแดงนะครับ โธ่ เรามาไม่ทันซะแล้ว เราเจอวิทยุหล่นอยู่ข้างๆ เฮ้ย มีใครได้ยินฉันบ้างหรือเปล่า ผมได้ยินคุณ สถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ฝั่งนั้นก็มีแต่เสียงโหยหวนออกมานะครับ โหยแย่แล้ว แล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลงบันไดมา เฮ้ย อย่านะ อย่านะ นี่ เอาปืนจ่อไว้ก่อนเลย อย่าคิดทำอะไรโง่ๆนะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่ผ่านการฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญ เห็นอะไรแวบๆ เปิดแผนที่ดูก่อน ดูเหมือนเราจะต้องไปตรงนั้นนะครับเออโอ้ยมีโอ้ยตะลุงคนเมื่อกี้ยังไม่ตาย วายเย่แล้วเย่แล้วเฮ้ย กด อาร์ สอง ชึกเข้าให้ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย นี่เจอ headshot เข้าไปอีกทีเอ้ย โอ้โห ถึกสุดๆ นี่จิ้มอีกทีหนึ่ง โอ้ แค่ zombie ตัวแรก ผมก็อ่วมแล้วครับ นี้ มีดของเรา ดูเหมือนจะต้องมีการเก็บ power up ได้ด้วยนะ แล้วอันนี้ก็ปืน น่าจะมีการอัพอาวุธได้ด้วยแหละเกมนี้ ตอนนี้ต้องรีบหนี ก่อนที่มันจะมากันเพิ่ม ย่องออกไป โอ้โหนั่นน่ะ อยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งแล้ว ทำไงดี แล้วต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันห้องเดิมที่เรามา อ่า เราต้องไปตรงโน้น ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ยืนรออยู่เลย ค่อยๆย่อง ต้องหนีให้ได้ เปิดตู้กับข้าว เจอสมุนไพรสีเขียว ขึ้นบันไดไป ดูเหมือนมันยังไม่รู้ตัว ลองส่องดูหน่อยสิมีใครตามเรามาหรือเปล่า อย่าตามมานะ โอเค ทางปลอดโปร่ง แล้วเราก็เข้าไปอีกห้องหนึ่ง จัดการ ล็อกประตู ลีออนเห็นอะไรบางอย่าง นี่มัน รูปของแอชลีย์นี่นะ เราก็มีแผนที่ ฮัลโหลได้ยินผมหรือเปล่า คุณมีพัสดุค้างส่งเอ้ยไม่ใช่ นี่อินซีพยอง
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit
นี่ฮันนิแกนสถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
Baby Eagle.
ผมเจอเป้าหมายแล้ว
It's likely she's in this village.
ลูกสาว ของประธานาธิบดีอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านนี้ แน่นอน
Our intel was correct then.
ถ้างั้นแสดงว่าข้อมูลของเราถูกต้อง
Need a location on a nearby lake.
ดูเหมือนเธอจะถูกจับอยู่บนเกาะเล็กๆเราต้องข้ามสะพานไป
Copy that.
ฉันจะลองติดต่อ หาคนช่วย
I'll see what I can find.
Hurry up. What's happened to the people up here?
รีบเลยนะ สถานการณ์ทางนี้อันตรายมากๆแล้วก็อุ๊ย
My escorts are...
ได้ยินเสียงคนเคาะประตูโอ้ไม่ใช่เคาะประตูอย่างเดียวขวานมาเลย ครับ
Gotta go. Talk later.
ฉันชื่อแหม่มมากับแอมแล้วก็มากับปุ้ม โอ้นี่คือวงสาวๆๆสินะ แล้วเราก็กระโดดหนีไปทางนอกหน้าต่าง อย่าตามมานะอย่าตามมานะ คุณแหม่มก็ยืนมองเสียยิ้มแล้วก็เดินหายไป โอเค ไม่โดดตามมาใช่ไหม เราก็เดินทางกันต่อ ต้องรีบหนีแล้ว นี่ ข้ามสะพานไป ตามแผนที่ ข้างหน้า แอชลีย์น่าจะอยู่ที่นั่น มาเรื่อยๆเจอถัง เตะเข้าให้ ได้กระสุนปืนเพิ่ม โอเค รีโหลดเลย ดูเหมือนฝ่ายศัตรูจะรู้ตัวแล้วว่าเรามาต้องเตรียมพร้อม เจอถังอีกเตะอีก เก็บของ เจอเครื่องพิมพ์ดีด แต่เซฟไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่มีผ้าหมึกหมึกหมึก เจอบ้านพังเราก็เดินผ่านมาเรื่อยๆ ตอนนี้เช้าแล้ว ดูจากแผนที่เราน่าจะต้องเดินทางมาตามทางนี้ โอเคก็ยังดีนะมีแผนที่ให้ดู เดินมาเรื่อยๆ มีอะไรให้เก็บไหม อ่านี่ เปิดลิ้นชักได้กระสุนปืนเพิ่ม ตรงนี้มีอะไรอีกไหม นี่มี อ่างอาบน้ำไม่ใช่มั้ง เฮ้ย มีซากสุนัข โดนกับดักหนีบตาย แปลว่ามันจะมีกับดักหมีแบบนี้ใช่ไหม นอกจากต้องระวังซอมบี้แล้วยังต้องระวังกับดักตามพื้นอีกหรือ อุ๊ยได้ยินเสียงคนคุยกัน ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไปเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ย่องแล้วครับหนีหนีอย่างเดียวโอ้ย ทำไมจอเริ่มแดงล่ะ โอเค กดใช้สเปรย์ก่อนละกัน โอ้ย โอ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมาเป็นฝูงเลย หนีสิโอ้ยโดนกับดักอีกเอ้ยเอ้ย เย่แล้วเย่แล้ว หนีหนีหนีแต่ก็ไม่ ฉันต้องเก็บของก่อนโอ้ยมันตามมาจามหัวอีกทีแล้ว นี่แน่ยิงเขาให้ ยิงอีกทีโอ้ย ไม่โดนเลย ฝึกหน่วยพิเศษมาไม่ได้ช่วยอะไรจะวายจะตายอยู่ในบ้านนี้หรือเนี่ย ขอทางผมหน่อย โอ้ยโอ้โห แย่แล้วใกล้สู่ขีดแล้วเรา หนีโอ้ยเจอประตูแล้วเจอประตูแล้วเอ้ยเปิดประตู เฮ้ย ขอพักบ้างเถอะ เฮ้ยมาถึงหมู่บ้านแล้ว เฮ้ยลองส่องกล้องดู นั่นอะไรนะ มีการประชุมเพลิงเฮ้ย ตำรวจโดนมัดอยู่ เฮ้ยโอ้ยโดนชาวบ้านเผาทั้งเป็นครับโหดเหลือเกินอ้าย ขอโทษนะคุณตำรวจผมช่วยคุณไม่ได้ เอาตัวเองยังจะไม่รอดเลยเนี่ยจอแดงขนาดนี้ โอ้ย ดูแผนที่ก่อน เอาสมุนไพรสีแดงบดกับสมุนไพรสีเขียว เติมเลือด
I think that was my last one.
อ๋อค่อยยังชั่วละ ค่อยๆย่องไป อ๋อมีต้นไม้สีเขียวอีกเก็บอีก ไปทางไหนก่อนดีล่ะเนี่ย มีใครตามเรามาหรือเปล่า ตรงนี้มีสัญลักษณ์เหมือนคนซ้อนหลังกัน ถ้ามาสองคนน่าจะขึ้นไปข้างบนได้ แต่ตอนนี้เรามาคนเดียว แปลว่าฉากนี้คงจะต้องกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เรามีคู่หูนะครับ เอาละ ค่อยๆย่องไป หาของตามบ้านเฮ้ยเจอตู้เอ้า มีกุญแจ ต้องใช้กุญแจถึงจะเปิดได้ ตอนนี้ลูดของรอบๆไปก่อน เก็บเงิน เอาละเปิดประตู อุ้ยโอ้โหเจอป้ามายืนรออยู่หน้าบ้าน นี่ จึ๊กเขาให้หนึ่งที ได้กระสุน ค่อยๆย่องไป อ่ามีป้าอีกหนึ่งคน ย่องย่องไก่อย่าเพิ่งร้องนะลูกไก่อย่าเพิ่งร้องนะลูกนี่จึ๊กเข้าให้อีกหนึ่งที นี่มัน Resident Evil หรือ Assassin's Creed กันเนี่ย ทุบกล่อง เก็บของ ไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย ทางนี้โอ้ไม่ทางนี้โผล่มากลางหมู่บ้านเลยครับ เอ่อต้องไปทางไหนวะ มาทางนี้ก่อนแล้วกัน ตื่นเต้นมากเลย อยู่กลางดงศัตรูเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องหามีบ้านนี้ เสร็จโจร อ่ามีลัง ทุบลัง ได้เงิน เปิดประตูอุ้ยเจอลุง อุ้ย เกือบหลบไม่ทัน แต่ดูเหมือนลุงคนเข็นรถจะไม่เห็นเรานะครับ เฮ้ยยังรอดยังรอดอยู่ ขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งดูเหมือนเราจะต้องออกมาทางนี้ โอ้ยใกล้ถึงทางออกแล้ว เอาละ ย่องย่องอุ้ย มีคุณลุงยืนเฝ้าทางอยู่หนึ่งคนเอ้ยมันรู้ตัวแล้ว ไอ้หนุ่ม ทุกคนศัตรูอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยเตะซะเลย จะเรียกพวกทำไม เฮ้ย รีบหยิบของแล้วรีบออกประตูไปเลยครับ เฮ้ยมากันเพียบเลยมากันเพียบเลยเฮ้ย จะออกจากฉากได้แล้วแต่เฮ้ยทำไมมีแอนิเมชันโอ้ย พี่เลื่อยเปิดประตูออกมาสรุปว่ามันไม่ใช่ทางออกแต่เป็นประตูห้องบอสสินนะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยโดนจับว้าพี่เลื่อยฟันมันเลยไม่ นี่จับทุ่มหนีสิครับหนี หนีเร็วหนีเร็ว เอ้ยโอ้โหมากันทั้งหมู่บ้านเลย นี่นี่ไงเจอตึกเจอตึก เข้าไปเลยปึ๊บอ้าวต้องใช้กุญแจนะครับไม่มีกุญแจอีกแล้ว หนีต่อ เอ้ยไก่ช่วยด้วย แย่ละ ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับวิ่งหนีลูกเดียวเฮ้ยไม่โดน เอ้ยโดนสักทีเว้ยโดนจับหลังวายแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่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  นี่จับทุ่ม โอ้ยมาอีกคนแล้ว เอามีดไปกิน เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วหนีหนีลูกเดียว วิ่งสู้ฟัด หนีแต่ก็ยังไม่วายจะเก็บของ เปิดประตูมาโอ้ย มันตามมาทุกที่เลยเฮ้ยนี่เนี่ยยิงเข้าให้ เล็งหัวแล้วไม่โดนเล็งตัวดีกว่าเปิดประตูไม่ได้อีก จะให้ไปทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย มีบ้านมีบ้าน เข้าบ้านไปเลยนี่ปิดประตูโอ้ยมันตามมาอีก ขอฉันเข้าไปด้วยคนไม่ นี่ ทำไงดีทำไงดี เย่แล้วพวกมันล้อมทุกทางแล้วครับโอ้ยเลื่อยยนต์มาเลย หลอกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้ยด้านนี้ก็มีด้านบนก็มา ทำยังไงดีเฮ้ยนี่ เข็นตู้ไปปิดทางไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ทำไงดี เจอลังเตะลังเจออีกลังเตะอีกลัง การลุดอยู่ในสัญชาตญาณของเรา ไม่ว่าสถานการณ์จะน่าเสียวหน้าขวานแค่ไหนเฮ้ยเจอปืนลูกซอง ลูด เจออะไรอยู่ในตู้ ระเบิดมือเสร็จโจร โอ้ยปีนหน้าต่างเข้ามาเอานี่ไปกินลูกซองเต็มเต็มเตะบันไดทิ้ง ออกทางไหนดีล่ะเฮ้ยพี่เลื่อยยนต์ตามมาแล้วนี่นะยิง อีกนัด เฮ้ยนี่เอามีดฟันตัดจังหวะยิงเข้าให้ล้มไปแล้ว แต่ก็ไม่ตายเอาไปอีกนัด ตอนนี้ทุบกระจกหนีเลยครับ เฮ้ยมาดักอีกตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยเอากดผิดจะไปย่องทำไมตอนนี้ไม่ย่องแล้ว เฮ้ยหันมา นี่ เอาลูกกระสุนไปกินไม่โดนโอ้โดนแล้วโดนแล้ว วิ่งตามเข้าไปเตะเข้าให้ กระโดดหนีจากหลังคา เฮ้ย แล้วจะผ่านยังไงดีโอ้ยโดนจับได้โอ้ยมีแอนิเมชันแบบนี้ โอ้ย ฟันหลังคา ตายแน่ๆแย่แล้วโอ้ยสลัดให้หลุดเอ้ยอีกนิดเดียว โอ้ยเกือบไม่รอด โอ้ย ชาวบ้านมากันหมดเลยชาวบ้านก็มาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี วินี่เดี๋ยวใช่เรามีระเบิดมือเอาไปกิน ตูม ยังไม่ตายเหรอเอาไปอีกลูกละกัน ตูม ตายไหม อย่าบอกนะว่าจะลุกขึ้นมาได้อีก หนีก่อนโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังโอ้ยโดนจับได้แล้ว เอามีดไปกินฉึกเขาให้ โอ้ยได้โปรดเถอะปล่อยผมไปผมก็เป็นเพียงแค่คนที่หลงทางเดินผ่านมาโอ้ยโดนเขาอีกนัด แย่แล้ว ฉันต้องมาจบชีวิตที่นี่หรือ โอ้ ยิงเข้าไปหนึ่งนัด ยิงแล้วก็หนี ได้โปรดปล่อยผมไปเอาอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดโอ้ยเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วเอาไปกิน หนีไปเรื่อยๆวนมันไปวนไปเรื่อยๆนี่แหละเฮ้ย จู่ๆพอมีเสียงระฆังทุกคนก็หยุด นี่ยิง headshot แถมให้อีกหนึ่งนัด เกิดอะไรขึ้น
La campana.
พอเสียงระฆังดังขึ้น
Al.
ทุกคน ก็หยุดโจมตีเรา
Nos invoca.
แล้วก็เดินไปที่โบสถ์ ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะครับ รอดแบบงงๆ
Que servir.
เสียงระฆังช่วยชีวิต นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมจู่ๆทุกคน เหมือนกับพวกเขาไม่มีสมองไม่มีความคิดอะไรเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคนก็เข้าไปในโบสถ์ คุณลุงหันมา แล้วก็ปิดประตู เรารอดตายได้อย่างหวุดหวิดเพราะเสียงระฆัง
Where's everyone going? Bingo?
แล้วก็ขึ้นไตเติ้ล Resident Evil สี่ โดยมีศพตำรวจที่โดนเผาอยู่ข้างๆ จบไปแล้วกับ demo ของ Resident Evil ภาค สี่ นะครับ ดุเดือดมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนานี้